ข้อสามครับ ถ้ารูปผลสำเร็จของตัวนี้นะครับ เอาดูนะแปดส่วน ข้อนี้ยาวรูทสิบหก นะครับบวกรูทแปด ลบเจ็ด ส่วนรูทแปดนะครับบวกรูทสิบห้า นะครับบวกหกส่วน รูทสิบห้า บวกรูทเก้า ลบห้าส่วน รูทเก้าบวกสิบสี่บวกรูทสิบสี่ บวกสี่ส่วนด้วยรูท สิบสี่บวกรูทสิบ ลบสามส่วนรูทสิบ บวกรูทเก้าน้องครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับ มีเศษส่วนทั้งสิ้นหกตัวเนี่ยถ้าเราทำเป็นรูปอย่างง่ายทำตัวส่วน ให้มันไม่ติดรูท แล้วเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกัน แล้ว น้องจะได้ a บวก b root x เขาถามน้องว่า a ลบ b มีค่าเท่าไหร่ a คืออะไรหรอ a คือ พอเราทำรูปอย่างง่ายเนี่ยไอ้ค่าหกตัวที่ไม่ติดไม่มีรูทอยู่ข้างหลังมันน่ะนั่นแหละคือ a แล้ว b คืออะไรหรอ b คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวที่ติดรูท เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องต้อง กำจัดรูทก่อน กำจัดรูทก่อนข้อนี้คุณครูหลายคนได้ปูพื้นฐานให้น้องแล้วตอนม สอง เทอมสองเรื่องจำนวนจริง แต่คุณครูหลายคนก็อาจจะยังไม่ปูทีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกินของมต้น แต่ว่าเดี๋ยวม สามน้องจะเจอเจอเหมือนกันเขาเรียกว่าเรื่องคอนจูเกตหรือสังยุค จดนะครับสังยุค นะครับคอนจูเกตหรือสังยุคนะครับ สังยุค ภาษาอังกฤษเรียกว่าคอนจูเกตนะครับภาษาไทยเรียกว่าสังยุค สังยุคเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ตัวส่วนเนี่ยไม่ติดรูท หลักการก็ไม่ยากครับ หลักการที่จะทำให้ตัวส่วนไม่ติดรูทเนี่ย เขาก็เอาตัวที่เป็น conjugate ของมันเนี่ยคูณทั้งเศษและส่วนแค่นี้ conjugate ยากไหมไม่ยากครับ ถ้าเกิดเครื่องหมายตรงกลางเป็นบวก conjugate ของมันก็คือเปลี่ยนเป็นลบแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกใช่ไหมครับ conjugate ของมันก็เปลี่ยนเป็นลบ แล้วคูณทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้น conjugate ของ root สิบหกบวก root แปดก็คือ root สิบหกลบ root แปด Conjugate ของ root แปดบวกสิบห้าก็คือ root แปดลบ root สิบห้า conjugate ของ root สิบห้าบวก root เก้าก็คือ root สิบห้าลบ root เก้า conjugate ของ root เก้าบวก root สิบสี่ก็คือ root เก้าลบ root สิบสี่ conjugate ของ root สิบสี่บวกสิบก็คือ root สิบสี่ลบ root สิบ conjugate ของ root สิบบวก root เก้าก็คือ นะครับ root สิบลบ root เก้าอ่าดูนะว่าทำยังไง ตรงนี้เราก็จัดการนะครับเอา conjugate ของมันคูณทั้งเศษและส่วน conjugate ของมันคือ root สิบหกลบ root แปดก็จะกลายเป็นแปดคูณด้วย root สิบหก ลบ root แปด เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วน เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนพันนี้ อ่ะจดครับ เช่นเดียวกันครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอา conjugate ของมันคูณทั้งเศษและส่วน เอา root แปดลบ root สิบห้าคูณทั้งเศษและส่วน เอา root แปดลบ root สิบห้าคูณทั้งเศษและส่วน ทำความเข้าใจนะครับต่อไปครับ conjugate ของมันคือ root สิบห้าลบ root เก้าใช้ที่เยอะนิดนึงหกคูณ root สิบห้าลบ root เก้า เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วน อ่าพร้อมครับ จดนะครับ จดนะครับ ตัวต่อไปครับ เอา conjugate ของมันคูณทั้งเศษและส่วน ห้าคูณด้วย root เก้าลบ root สิบสี่ ส่วนด้วย root เก้า บวก root สิบสี่คูณ root เก้า ลบ root สิบสี่ บวกสี่คูณ root สิบสี่ ลบ root สิบ ส่วนด้วย root สิบสี่ บวก root สิบ คูณ root สิบสี่ลบ root สิบ สุดท้ายแล้วครับ ลบสามคูณด้วย root สิบ ลบ root เก้า ส่วนด้วย root สิบบวก root เก้า คูณด้วย root สิบลบ root เก้า อ่ะทีนี้ดูนะฮะ conjugate เนี่ยเขาใช้ ความคิดรวบยอดของเรื่องผลต่างกำลังสองนะครับ พอเราเอาไอตัว conjugate ไปคูณตัวส่วนแล้วเนี่ย ไอตัวส่วนตัวนั้นก็จะอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ซึ่งพอมันอยู่ในรูปหน้ากำลังสองรูปหลังกำลังสองแล้วไอตัวหน้ากับตัวหลังที่ติดรูทนั้นพอมันยกกำลังสองเสร็จตุชอรูทก็หายไป นี่คือความคิดรวบยอดที่ใช้ในเรื่องสัมยุกต์หรือ conjugate ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาตัวส่วนก่อนหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง มันจะได้ออกมาเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองพี่แบงค์ขอรัดนิดนึงนะ รูทสิบหกใส่วงเล็บยกกำลังสองรูทแมวยกกำลังสองได้แมว รูทสิบหกกำลังสองได้สิบหก ลบกับหลังกำลังสองรูทแปดกำลังสองได้แปดอ่าดูแค่นี้ก่อน นะครับแค่นี้ก็จะกลายเป็นไอตัวนี้รูทสิบหกอันมันคือสี่เนาะ รูทสิบหกมันคือสี่ อันนี้มันคือสี่เลขสี่ ทันนะ อ่าพี่แบงค์เอาแปดแจกแจงเข้าไปรัดนิดนึงนะครับแปดสี่สามสิบสอง ลบแปดรูทแปด อ่าเบรกแค่นี้ก่อนนะครับ เบรกแค่นี้ก่อนนะครับทำความเข้าใจ อ่าพร้อมนะครับลบด้วยเครื่องหมายลบเหมือนเดิมนะครับเจ็ดแจกแจงเข้าไปนะครับ ตรงนี้เครื่องหมายลบยังอยู่ข้างหน้าตัวเศษส่วนนะครับยังไม่ยุ่งนะยังไม่ยุ่งกับเจ็ดนะเจ็ดแจกแจงเข้าไปเป็นเจ็ดรูทแปด ลบเจ็ดรูทสิบห้า นะครับ เออ ตรงนี้เนี่ยตัวส่วนด้านล่างเนี่ยนะตัวส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็จะกลายเป็น หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้หน้า นะครับกำลังสองลบหลังกำลังสอง นะครับ ตอนนี้จริงๆพี่แบงค์พบแล้วนะครับว่าจริงๆพี่แบงค์ไม่น่าแจกแจงเข้าไปเลยเพราะว่าอะไรน้องฟังนะ เพราะว่าตะกี้เนี่ยสิบหกลบแปดมันได้อะไรครับมันได้แปดใช่ไหมน้องถ้าตะกี้แปดมันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวมันจะตัดปึ๊บปึ๊บได้ โอเคยังเอาใหม่นะครับเราเราให้ฟังใหม่อ่ะพี่แบงค์พบแล้วว่าตรงนี้ไม่น่าแจกแจงแปดเข้าไปเลยเพราะว่าสิบหกมันลบแปดได้อะไรครับ สิบหกลบแปดได้อะไรฮะแปด นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยแปดไปคูณกับวงเล็บนี้ใช่ไหมเออ เห็นเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่แบงค์ไม่แจกแจงเข้าไปเดี๋ยวมันจะตัดได้อ่า ขอแก้ไขใหม่อ่าลบใหม่ ลบใหม่ เปลี่ยนใจแล้วไม่แจกแจงละเป็นแปดคูณด้วย อ่ารูทรูทสิบหกนี้พี่แบงค์เปลี่ยนเป็นสี่ด้วยกันนะ แล้วลบกับรูทแปดพี่แบงค์เปลี่ยนเป็นสองรูทสอง ทำเป็นรูปอย่างง่ายอ่า ทำความเข้าใจ อ่าตรงนี้พี่แบงค์ลบก่อนนะขอขอไปด้วยอ่าตรงนี้เป็นเจ็ดส่วนอ่าคูณด้วยสองรูทสองแล้วลบด้วยรูทสิบห้าเป็นรูปอย่างง่ายแล้ว ด้านล่างเป็นแปดลบกับสิบห้า เออเนี่ยสวยกว่าอย่างนี้สวยกว่า อ่าเปลี่ยนแค่นี้ก่อนนะ ต่อไปพจน์อื่นลักษณะเดียวกันนะเร็วนิดนึงนะครับพจน์อื่นจะเร็วนิดนึงละบวกหกส่วนด้วยรูทสิบห้าลบเก้าพี่แบงค์ขอเปลี่ยนเป็นรูทเก้าพี่แบงค์ขอเปลี่ยนเป็นสาม อ่าทีนี้นะหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง นี่ไงน้องหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง ต่อไปนะครับน้องลบห้า รูทเก้าลบรูทสิบสี่ หน้ากำลังหน้าลบเอ่อหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ใช่ไหมครับเช่นนี้เนี่ยตรงนี้เป็นบวกสี่ รูทสิบสี่ลบรูทสิบ ด้านล่างครับหน้าลบบวกหลังคูณหน้าลบหลังได้หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง แล้วก็ลบสามคูณด้วยรูทสิบลบสิบเก้า ลบรูทเก้านะโทษทีรูทเก้ามันคือสาม ส่วนด้วยหน้ากำลังสองคือสิบ ลบหลังกำลังสองคือเก้า ใกล้แล้วครับใกล้จบแล้ว แค่นี้ขอใช้ปากกาสีชมพู อ่าจดแค่นี้ก่อนทำความเข้าใจนะครับน้องทำความเข้าใจยาว จุดยากของข้อนี้คือยาวครับน้องน้องฟังต่อแค่นี้สิบหกลบแปดนี่มันได้แปด แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปด น้องครับน้องต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีนะครับตรงนี้เนี่ย มันได้ มันได้เนี่ยแปดลบเจ็ดเนี่ยมันได้ แปดลบสิบห้าเนี่ยมันได้ลบเจ็ดน้องมันได้ลบเจ็ดไอ้ตรงนี้มันได้ลบเจ็ด มันได้ลบเจ็ด มันได้ลบเจ็ด มันได้ลบเจ็ดพอไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่าลบนะค่าลบอันนี้เป็นค่าลบ ไปหารด้วยค่าลบลบหารด้วยลบเนี่ย มันจะกลายเป็นบวกน้องแล้วไอ้เจ็ดกับเจ็ดมันจะตัดกัน อ่าเบรกแค่นี้ก่อน เบรกแค่นี้ครึ่งนาทีก่อนให้น้องทำความเข้าใจแค่นี้ก่อนนี่พี่แบงค์เอาเจ็ดกับเจ็ดมาตัดกัน แล้วเดี๋ยวลบหารด้วยลบเนี่ย นะครับลบหารด้วยลบเนี่ยมันจะได้บวก ตรงนี้ยาก พื้นฐานเรื่องเศษส่วน เนี่ยสมมติว่าน้องมีอย่างเงี้ยลบด้วย เศษหนึ่งส่วนลบสองน้องดูนี้นะลบด้วยเศษหนึ่งส่วนลบสองเนี่ยน้องสามารถเขียนเป็นลบของลบเศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองอ่าดูนี้เป็นตัวอย่าง สำหรับคนที่ลืมพื้นฐานนะครับ นี่ลบอันนี้ลบอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นตรงอื่นพี่แบงค์ไม่ไม่เขียนก่อนนะพี่แบงค์ขอเขียนทีละคนให้น้องดูไอ้นี้หนึ่งคูณสี่ สี่ลบสองรูทสอง สรุปแล้วไอ้ตรงนี้เป็นบวกแล้ว เป็นเครื่องหมายบวกแล้วกันเพราะลบหารด้วยลบมันได้บวกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหน้าวงเล็บเป็นบวกตัดออกได้เลยครับเป็นบวกสองรูทสองตัดวงเล็บออกได้เลยลบรูทสิบห้า เบรกแค่นี้ก่อน เบรกแค่นี้ก่อน ทำความเข้าใจคนที่สองให้ดี ทำความเข้าใจให้ดีนี่ให้เวลาในการทำความเข้าใจมันยาก น้องๆครับสิบห้าลบเก้ามาได้หก หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก แจกแจงเข้าไปครับบวก รูทสิบห้าลบสาม อันนี้คล้ายๆคนที่สองเลยนะครับไอตัวเนี้ยมันได้ลบห้าเนาะลบลบอ่าตัดเลยนะครับมันจะกลายเป็นบวก เก้ารูทเก้าก็คือสามไอ้รูทเก้านี่คือสามตะกี้ลืมเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเป็นสามก็ได้อ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวกสามลบรูทสิบสี่ ต่อไปครับไอ้ตรงนี้คือใครครับสี่ใช่ไหมน้อง สี่กับสี่ตัดกันอ่าบวกรูทสิบสี่ ลบรูทสิบ เบรกแค่นี้ก่อน อ่าเบรกแค่นี้ก่อนไอ้ตรงนี้คือหนึ่ง ไอ้ตรงนี้คือหนึ่งเนี่ยไอ้พวกข้อสอบเตรียมอุดมข้อสอบมหิดลเนี่ยมันจะยากขนาดเนี้ย เออใครที่ชอบอยากไปสอบเตรียมอุดมสอบมหิดลสอบวมว นะแต่ว่าวมวเนี่ยคนสอบน้อยมันเลยติดไม่ยากเท่ามหิดล นะครับ ลบสามคูณรูทสิบได้ลบสามรูทสิบ ลบสามคูณลบสามได้บวกเก้าเอาเบรกแค่นี้ก่อน เบรกแค่นี้ก่อน เนี่ยตรงเนี้ย ลบสองรูทสองบวกสองรูทสองหมดไปลบรูทสิบห้าบวกรูทสิบห้าหมดไปลบสามบวกสามหมดไปลบรูทสิบสี่บวกรูทสิบสี่หมดไป เหลือแค่นี้ เหลือแค่สี่คนละ น้องครับพี่แบงค์ขอเอาสี่เนี่ยไปบวกกับเก้านะครับมันได้สิบสาม และเอาลบรูทสิบไปลบกับสามรูทสิบกลายเป็นลบสี่รูทสิบมาแล้วครับน้อง น้องก็เอาคำตอบที่น้องได้ไปเทียบกับ a บวก b root x a บวก b root x a บวก b root x ถ้าน้องเทียบแล้วเนี่ยกับ a บวก b root x นะครับน้องจะเห็นว่า a ของน้องเนี่ยก็คือเลขสิบสาม ส่วน b เนี่ยนะครับ คือตัวเลขที่อยู่หน้า root x นะครับนี่ ต้องเอาเครื่องหมายมาด้วยนะไม่ใช่สี่นะ บวก b ใช่ไหมน้องนี่บวกกับลบสี่เพราะฉะนั้น b ก็กลายเป็นลบสี่ อ่าคำตอบข้อนี้นะครับขอตอบข้างบน a ลบกับ b เท่ากับ สิบสามลบกับลบสี่กลายเป็นสิบสามบวกสี่ตอบสิบเจ็ดครับข้อนี้การบ้านยากครับ อ่านจดให้ละเอียดนะครับ